นี่คือผลผลิตของคุณหนึ่งนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนเต็มสูตรนะครับ ผลผลิต ลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ จะหนักประมาณ 4 โลนะครับ ถึง 5 โล ถือว่าเป็นเกรดที่ตลาดต้องการสูงสุดครับ เดี๋ยวนี้ทำทุเรียนเนี่ยประมาณ 6 กิโลเนี่ยตกไซส์ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ที่นี่สามารถทำทุเรียนดกได้โดยที่ไม่ตกไซส์แล้วต้นไม่โทรมนะครับ เป็นที่ประทับใจของคุณหนึ่งมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แต่ละลูกแต่ละลูกนะครับ สวย ทุกลูกครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คหนึ่งลูก ลูกนี้สวยที่สุดครับ การทำทุเรียนที่ ได้ 5 พูเต็มเนี่ยถือว่ายากที่สุด นะครับ เรามีโบโลแคลเก่งในการทำเมล็ด แล้วทำสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราเน้นการใช้ท็อปเอ็น เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เท่าไหร่ สุดยอดไหมครับ 4 กิโลไซส์ตลาดต้องการ เดี๋ยวเราไปหาคุณหนึ่งกันครับ นี่ครับคุณหนึ่งนะครับ เจ้าของสวนคนเก่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม อยากให้เล่าถึงความประทับใจนิดนึงอะครับ วันนี้เก็บแล้วสั้น
อ๋อค่ะ ก็ ฉีด620ไปสองรอบก็เข้าสีดีอะค่ะ
ๆ ครับผม โอเค
ก็รู้สึกดีค่ะ ว่าทันราคา
<laughs> ตอนนี้ราคากิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้แผงเขาเหมาอยู่115ค่ะ
อืม สุดยอดมากครับ
แล้วชอบกิฟฟารีนยังไงบ้างครับ ที่ได้ผลผลิตอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เบ่งลูกดีค่ะ แล้วก็โบโลแคลก็ช่วยให้ติดลูกดี ทรงสวยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
พี่ลูกนี้แก่ยัง ลองเคาะดูที่มันต่างยังไงอะแก่กับไม่แก่
เสียงมันดังไม่เหมือนกันหรอกครับ
พี่ลองเคาะดูหน่อยอยากรู้ นี่ไม่แก่
ไม่แก่
อ๋อ ถ้าแก่ก็อีกเสียงหนึ่ง
ถ้าเกิดเสียงมันดังโล่งๆ
แล้วเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแก่เสียงยังไงอะ ถ้าแก่ มันจะดังไงหรอ
มันดังโล่งๆนะครับ
ดังโล่งๆ
แก่ด้วย
ถ้าไม่แก่ก็ดังอีกดังนึงนะครับ ที่ห้อยๆไว้เนี่ย เท่าไหร่โลนะ
ขายกันจริง
สวยมาก มีไปใต้เลย สวยจริงๆ
ร้องอาด้วย ฮะ พอมันเข้าร้องอาเลยอะ
ลูกนึงจ้ะ 58 55